ไปอายเด้ อันอายนี่บ่อิ่มเด้
โอ้ อายเนี่ย เมืองลาวบ่มีหม่องอยู่
เอ้า <laughs> เออแม่นแน่เนาะ
กันอายกินข้าวนี่ ประเทศลาวบ่มีหม่องอยู่
เจ้าแลยันว่าเจ้าน่ะอาย
เช้าได้เช้าได้เช้าได้ บ่ได้อายกินข้าวนี่ ว้ายลูกเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเอ้าลืมเบิ่ง <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะอ่ะมาต่อกันบ้านนี้พี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงเข้าไปอันดาบ้านคำสีพี่น้องจะไปเบิ่งเคสหนึงอันดาโทรเพิ่นบ่ติดซ้ำพี่น้องเนาะก็เลยกลับเข้ามาบ้านนี้พี่น้องนี่ เข้ามาหาทางสาวลำเพ็ญอ่าเคสมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเคสสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะ อ่ามาเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงพี่น้องช่วงค่อยค่ำลงแรงห้าโมงสิเข้าหกโมงแล้วพี่น้องเนาะ อ่าหลังจากอันดาบ่เชียงได้อัปเดตแล้วก็ตามที่มาที่ไปก็ใช้เดินทางเลยนะพี่น้อยโดยอ่ะมีแต่ว่าก็พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็จะมอบเงินอันดาทางค่าสร้าง อ่ามอบให้เพิ่นนั่นแหละพี่น้อยในการ อ่าต่อเติมบ้านเรือนซานของทางสาวลำเพ็ญในครั้งนี้พี่น้องเนาะอ่าเป็นเงินจำนวนสี่ล้านกีบพี่น้อยจะมอบให้ทางสร้าง และก็หลังจากอันดาพูดอะไรพี่น้อยอีกหลายวันถัดไปเดี๋ยวบ่เชียงจะขึ้นมาอัปเดตให้ทางพี่น้องอ่าได้รับไปชมเบิ่งนำกันอีกรอบหนึงพี่น้องหลังจากเสร็จสิ้นพี่น้อย รายละเอียดเพิ่มเติมจังไรเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันอีกนะในคลิปนี้เพียงเนาะโดยก่อนอื่นเด้อพี่น้องเนาะบ่เสียงพี่น้องต้องขอบคุญขอบคุณทาง อาเมพลพี่น้องอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พี่น้องเอ้ยสำหรับบ่เสียงก็ขอให้แม่และพี่น้องครอบครัวจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงอาเมทำการทำงานธุรกิจอย่างในตอนนี้ก็ขอให้ธุรกิจการงานอ่ารุ่งเรืองแบบนี้ตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเนาะ โดยไปบัดนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปรับไปชมนำกันอีกรอบนึงพี่น้องสำหรับทางสร้าง อ่าต่อเติมบ้านเรือนซานของสาวลำเพ็ญเฮาพี่น้องเนาะ อ่าสีขาวก็ เราทาเองพี่น้องเอ้ย ขาวจูนพูนเลยบัดนี้เนาะ อ่าแต่ว่าเป็นแป้นนี่เป็นแป้นไม้อัดพี่น้องเอ้ยมันก็สิมีแบบอ่าผุพังนี่จักหน่อยเนาะตามกาลเวลา อ่าปีปลายแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับทางไม้อัดนี่เนาะ อ่าก็ได้ลง อ่าเปลี่ยนโฉมเนี่ยจักหน่อยลงสี สีก็ว่ายังอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางสาวลำเพ็ญ อืม โดนี่เนาะ ทาเองเลยนี่ จวดล้อนี่เนาะ เออบาทนี่ มารอบนี้ เข่าเลงบ่นี่
ข้าวเที่ยง
อ๋อสบายดีเด้อเนาะ
โดย มาเลิกกินข้าว
เอื้อนไผนี่
เอิ้นกล้อง
งงเลยเนาะอ่าทางช่างเขาก็นั่งชมเมื่อยก่อนเนาะ
โดย
ปาโท
อยากกินข้าว
ใช้ช่างบกินบ่นะ
คันจากไงได้มาเด้อ
หื คันอย่างง่ายนะมาห่วยมันไม่ไอ้ คันยังไม่อยากเดา เชื่อแล้วเนาะได้ โอ้ ได้ยังน้อกินบานนี่พี่น้องเอ้ย
จะมาปี
ตำปีสมพันธ์เนาะมีหดปลาทู
หน่อไม้หน่อไม้ต้มใส่หม้ออันนี้ก็
เอาหน่อไม้สิบ่ต้มใส่หม้อบ่ซะ
เอาบ่ต้มใส่หม้อต้มใส่ใส่
คำบ่ต้มใส่หม้อเออ สิต้มใส่ได้
ก็ว่าหม้อมันถึกนะแต่บ่ต้มใส่หม้อให้ต้มใส่ใส่
โอ้ยพี่น้องไอ้บานนี่เนาะ เมื่อยได้ข่อย
ฮะ
เออ ป้าใช้คนน้อยกินยังชามมื้อนี่
กินข้าวซื่อๆ
กินข้าวซื่อๆอืมอันนั้นบ่หน่อไม้ต้มใส่หม้อนะ
โดย
อืมคันบ่ต้มใส่หม้อนี่บ่ได้เนาะ
บ่สุก
โดย
อืม
บ่จืดแล้วก็บ่ชุกแล้วก็บ่อยู่ลายมือบัดนี้
ไม่ต้มใส่หม้อ
บ่อยู่หลายมื้อวันนี้กินก็บ่แซ่บอีกบ่
ก็จะเอามาให้อยู่ บ่ กินแซ่บอยู่
เฮ้ย
คันอยากคัน
ลูกสาวเนาะ
เอ
บ่อยากเราก็กินบ่
ลูกสาวเด้อ
อ
ได้
แล้วทำอะไรกับปูทับ
อืม มีปลาทูเนาะ
ที่เช้าชามมื้อนี้
มาเงาะเลยให้ทางอัน
ยังบ่ทันเก็บอยู่ภาคไทย
น้องเพิ่นบ่กินบ่
แต่ที่สิบเก้าก็ทา
แกะ น้อยเนาะ เดี๋ยวติดคอบ่
ตาเก็บอะไร
เพิ่นบ่มักหยัง
อืม มาหลายรอบหาก็เห็นเพิ่นกินข้าว เนาะพี่น้อย
อืมอยากกินข้าวจนชันดิ
ได้กินข้าวจนชันเอาเป็นหยังคือบ่กิน ข้าวเที่ยงบ่คือข้าวแดงนี่นะ
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
ยัง ข้าวเที่ยงแต่ว่านั่งกินตอนแรก
ข้าวเที่ยงแต่นั่งกินตอนแรง
โดย
ข้าวเที่ยงกลายเป็นข้าวแรง
เนาะ
บ่กล้าเป็นตอนแรกข้าวแรงข้าวแรงก็อยากก็กิน
พูดแล้วนี่เนาะ เออว่านี่ เริ่มดีแท้มันนี่บ่
เพิ่นเห็นหมู
เออโอ้เนาะ อ่าโธ่ลูกบ่อ้ายนี่นะ
จ้าจ้าลูกชาว
โอ้ลูกชาวบ่ อ่าคำแรงเนี่ยเนาะ มาหาพ่อแล้วนี่
สองสามคนไปเบิดไทยมันเลย
อืม
ลูกสาวก็อยู่เวียงผู้หนึงลูกชายอยู่ไทยเบิดสองคน
โอ้ลูกชายไปไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยสองคน
ไปเฮ็ดงานทุกอย่าง จ้าจ้า
อ
เฮ็ดงานชืวนทุเรียน
ม โดยโดย
อยู่ไปจัก
เนาะทั้งลูกสาวผู้หนึงน่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเนาะ
จ้าจ้า
โอ้ว่าในใหญ่เนาะต่างคนต่างแตกฝ่าย
บอกบอกให้เมื่อเมื่อดำนาก็ เราว่าเขาไปอยากเมื่อเอาแล้วตายแล้วลูกสาวนี่ก็
<laughs>
บอกพาเงินมาเนี่ยบ่มีเงินอ้าวเฮ็ดงานแบบใดนะ
อื ม
เดือนละล้านโอ้ขอพอได้กินนานนะลูกเอ้ยยาวแล้ว
อ๋อเฮ็ดงานอยู่เวียงบ่เดือนละล้านเดือนละล้านกีบ
จ้ะ เดือนล้านกีบ
ประมาณ สองพัน บาทเนาะ
ทำนั้นแหละ <laughs> เดือนหนึ่งนั่นแหละ
สองพัน บาทเดือนหนึ่ง ป้าโธ่พี่น้อง
พอแห้งแต่จะเป็นนะทุกอย่างเฮ็ดไป
ข้าวน้ำกินน้ำเพิ่นบ่ฮะ
กินน้ำเพิ่น
กินน้ำเพิ่นเนาะ
ลูกชายก็กินน้ำเพิ่น
อืม
ตามชวนเด้
หันยับ <laughs> ตรงนี้ก็มา
อ๋อ เนาะอันบ่ได้ว่าน้ำมีเอาแล้วบ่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 เลยแล้ว
<laughs> ผู้เดียวเนาะ
โอ้ครับ
การหยัดประตงนี่ก็มั่งนะ
เนาะ ใช้คำเข้าก็คือคำน้อยแท้
อืม
ก็เต็มปัด
คำ <laughs> อย่าไปอายเด้ อันอายนี่บ่อิ่มเด้
โอ้ อายเนี่ย เมืองลาวบ่มีหม่องอยู่
เอา <laughs> เออแม่นแน่เนาะ
กันอายกินเขานี่ ประเทศลาวบ่มี
เจ้าแลยันว่าเจ้าน่ะอาย
เช้าได้เช้าได้เช้าได้ บ่ได้อายกินเขานี่ มีสมองกูหันอยู่ได้ทำกินเขาก็ได้
ว้าเนาะ โอ้ได้เนาะอายเนี่ยกินนินแล้วแล้วเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวหิวตายอยู่แล้วเดี๋ยว
ไปแขกไปนั่นกินข้าวอายแล้วกัน
ลูกเพิ่นก็เบิ่งแม่แท้นี่
ได้ ได้หลักได้
แล้วนี่เนาะคำใหญ่รถเอาตบเข้ารถ
อืมมันยืนบ่ทันเลยไพ่ยืนทางหลัง อาตนา
อิงหัวแถวนี้เนี่ยไป
เรือไปแถวนี้เองบ่
เออเรือไปแถวนี้แหละพอได้เข่าบ่ติดคอ
แห้งแล้วไปหัวทางรถก็เหยียบทับนี่จะเรือออกมาได้เห็นอะไร
อืม เนาะอ่ะกินกินกินเนาะ
กินเลยว่ะ
พี่น้องเอ้ย
นั่งเบิ่งนี่เนาะ
นั่งเบิ่งซื่อนี่แหละเฮ็ดนี่ได้ซะ
เบิ่งซื่อๆก็เอานะ
อ่าอัน มุงเรียบร้อยบัดนี้เนาะเหลือแต่น้อยนึงอ๋อ
ยังแต่แผ่นหนึ่ง
เหลือแผ่นหนึงพอดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวใช้แต่ลมก่อน
โอ
ใช้แต่ลมแล้วก็แล้วเลยบาน
้ โดยเหลือจักแผ่น
สาม
เรือสาม
เหลือสามแผ่น อืม
มุงได้เก่า
แสดงว่ามีเก้าแผ่นนึงอันนี้เนาะ
จะจะ
เหลือสามแผ่นบ่เป็นหยังเก็บไว้เด้อสามแผ่นเด้อ
อืมเฮ้ยบกเล็กเก็บไว้แล้ว
อ่า เอาไว้ถึงเทื่อเฮ็ดหางหางดินหางหยังตรงน้ำตรงในนี่แหละ
โอ้เฮ็ดได้นะเฮ็ด
บ่ได้บ่ได้
อ่า
หลายแนวเฮ็ด
ถึงเทื่อมีการต่อเติมข้างหน้าอีกอะ จะได้เอาตัวที่เดือนนี้แหละเอามาใช้อีก เป็นไม้เป็นตอกเป็นพวกเส้นพวกนี้แหละเลี้ยงไว้เนาะ
เออยังว่าบางทีก็ มีเงินมีคำก็เกาะออกอีก
แมน เพิ่มเติมถึงเทื่อ หาไล่ไขมันกระต่อออกไปเนาะ พี่ได้มาข้างหน้าพี่ นี่แต่นี่ก็เริ่มโอเคแล้วนี่ก็เห็นบ่นี่ ออกมาครับเดี๋ยวเบิ่งชิมก็งาม เน้นหนาอีกบัดนี้เฮือนก็ล้มมานี่ก็บ่โยกอีกแล้วบัดนี้
บ่แล้ว
นอนสบายโดดเจ้าบัดนี้
บ่หันมันเป็น
อ่ามีแต่ตุ่มผ้าว้ายเฮาบ่นี้ฮดเสียง
นอนตาติน
<laughs> เออ อื
บ่หันมันเป็นที่นอนตาตินเลย
ม
ลมพัดมาเลย
อันน่ะอันโตอ่านั่นนั่น คือบ่ปิดสาสารเพน
อะไร
นี่นี่อันหม่องทวนน่ะ
โอ้ยปิดบ่ได้ลมบ่เข้าเฮาก็ตายเลยนะ
อ๋ออันนั้นนี่คือช่องลมบ่นั่นน่ะ
ช่วงล่มแล้วนะ
อ๋อ
มันบ่มีแอร์เลย
พูดดอกช่องลมกันเนาะจนคนเข้าเขาได้ชามจี อันนี้ถือว่าเอาไว้เห็นหม่องช่องลมเนาะ
สบาย
หนึ่ง
บ่ได้เสียเงินนึง
ตอนที่แรกนึกว่าเพิ่นปล่อยอันน่ะบ่มีหม่องต่อเติมหม่องที่บ่ยันว่าบวนบ่ปิดนะ
บ่
ตั้งปล่อยไว้แบบนี้เนาะ
ให้ลมเข้าบ่ได้
อ๋อให้ลมเข้าในพอหายใจได้ อืม
มันคนหาเข้าบ่ได้
โอ้ยพาชาจัดไปชะ
ให้ลมเข้าได้
จัดไป ตามใจ
หลอกทางนั่นกับเข้าทางนี้เนาะ
แม่ มีประตูหลับด้วย
อืม เนาะ
ฮะสิคือเฮ็ดตัวนี้ก่อน
เลยเอาไม่ยากนะ แล้วบัดโจมไปเลยนี่บ่ปากบ่ตีงไปช้างอันนี้
อยากอยากจะกินน้ำ
โอ้ ทูพี่น้องเอ้ย พูดเดะอันนี้เนาะ
มันไปเชื่องแล้วเนาะมันยังเหลือ
ยังเดืออยู่บ่
โอ้ยยังเหลือ
อ้าว
เอาไปเชื่องเลยเปล่า
พี่น้องเอ้ย เอาเอาจ้ะจัดไปเอาเก็บไว้ก่อนซะเนาะ
มีตะปูก็มีแต่หกกับสิบตัวแปดบ่มี ตายค่ะก็บ่เฮ็ดดิ สิขึ้นในไรบาทนี่ฮะ
โอ้
การในไรบาทนี่ โอ้โหนี่นี่ก็พาขึ้นแล้วบาทนี่
<laughs> ระวังเด้อใจเย็นๆเด้อเนาะ
อย่ามัน
แผ่นสุดท้ายเนาะเป็นดมบ่ใส่บัดนี่ อืม
เป็นลมแล้ว จับอยู่พี่เลยเจ้าเด้อ จองอยู่รุมก็ได้
อืม
มา มา เทิงอยู่บ่จองจับบ่ เทิงบ่จับนั่นเทิงเทิงอยู่บ่
เถิงอยู่ดิครับเลยเออได้ยกเสียงมามาจากนี้
อืม
แล้วก็เอานะ
ดินบล็อกเขานี่น่าจะ
ดินบล็อกอันห้องน่ะ
เนาะ อืม
สบายเจ้าเหยียบ
น่าจะเลืออยู่หรอกพี่น้องไอ้ดินบล็อกกันมีแต่ว่าโชนข้างนั้นก็แม่นปิดไปเลยเนาะ
แม่น
ปิดแล้วก็ เดี๋ยวตัวนี้ก็แม่นเทคานก็เอาตะข่ายใส่ กระโบกเทพื้นก็แม่นติดบานประตู
แม่นแม่น
โอ้ใช้งานบานนี่เนาะ
ง่าย
อื
พอไว้ขนาดนั้นบ่
มทูเนาะโทษดิดอนี่
ประเทศนี้เขาแห้ง
อืม
ว้ายลูกเข้ามาแล้ว
เฮ้ยเอาลืมเบิ่ง เอามาเลย โอ้ยตกใจเด้พี่น้องเอ้ย เอาข้าวชานนะเต็งไว้ เนาะพี่น้องเอ้ยชาติเดะนี่เนาะ
เอา
แล้วอยากไปน้ำเนาะ
เอาอะไร
นิ่งนิ่ง
โอ้ยมีแต่แมงวัน
เออเอาออกมาเนี่ยอุ้มมาพี่ เนาะ
เนี่ยเนี่ย
อืม
แมงวัน
นี่ใช่นี่ ขยะเนาะจูดไฟรถนี่
นี่นะ
อืม
โอ้โหเป็นอะไรนะเก็บเด้
อืม
เวลาสั่งเขาเห็นแล้วเห็นแล้วเขาเมื่อแล้วก็เขาก็เก็บ ทำความสะอาด
อืม สร้างเมื่อก่อนจังเก็บเมียนเนาะ
เขา โดยเวลาเขามาแล้วก็สบายเขาเห็นเลย
เลยอ่ะ
บ่ต้องอันนั้น
ติดไม้นึง
สบายเขาเห็ดเลยเข้ามากะ
อืม
นำในก็
ลง
ยามมื้อเช้าก็หยอมไว้ให้เขา สบาย เรื่องเฮาก็อยากกินนม
อ้าวเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยันไม่ฮักแล้วบ่
อืม
เขาตัดไม้นี่เดี๋ยวเฮือนบ่าวตกเลยเขาก็ ตึ้มเกือบถึงเล็กตะปูอยู่ตอกเลยบอกตาย
แล้วลูก เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยเนาะเหลืออีกแผ่นหนึ่งบาทนี่ อืม
บ่ เดียวไปเลย เดียวก็ถอดผมมา เจ็ดครับ พี่บ่
<laughs>
โอเคเลย
ได้แล้วฮะ
โอเคเลยโอเคเลย
เขาลองพอดีเลยป้าโธ่ คักคัก
แหลมเลย
อืม มันย่างบาทนี้เนาะ
ว้าเจ้า
อืม
แฟนเฮาลังบักใหญ่ <laughs> คนชาวกลางบ้านเนาะพากันขับรถกัน
ไอ
ป้าว่าช่างจะค้นคือมาไว้แต่ว่า
อื
จะเพิ่นไปนาเนาะมาแต่นาพอเห็นเขาเห็นแล้ว
ม
<laughs> ราวกันกระตึก <laughs>
โอ้เนาะ มีแต่ว่าก็แล้วก็ ติดบานเนาะเป็นบานเพราะบานอย่างที่ไปเชียงมาครับ
เออ
ให้เพิ่นจับซอยใส่
เน่
อืม
เอาลงไว้แหละ
เนาะไว้เลยเนาะ
เอาลงไว้ให้เพิ่น
อืมเพิ่นว่าก็จังมือสิแล้วนี่นี่
เลย มื้ออื่นอาจบ่ค่ำ เบ็ดเสร็จได้เข้าไปนอนเลยได้เข้าไปนอนเลยเพิ่นให้เข้าไปนอนเลย
อันนี้ได้ อ๋อฉลองเลย
เลย
อ๋อโธ่บาทนี่
มื้ออื่นบ่ค่ำดอก นี่นะเสียเวลาถ่าเจ้าแล้วแล้วบ่เชียงเลย
มีแต่ว่ามือนก่อนะข้างในก็แม่นเทพื้นโบกเนาะ
เออ
โบกข้างนอกข้างใน
โบกแค่เดียวแล้ว โบกเฉย
อืม
คนหนึ่งก่อคนหนึ่งโบก
โอ้งามเลยสาวน้ำเพชรต่อออกมาเลย
ก็ขับมา เอา
งามแบบนี้นะ
เจ้าเพิ่นว่าขี้ร้ายใช่ป่ะ
ฮะ
ไผเว้าขี้ร้าย ยังบ่มีคนเว้าว่าขี้ร้ายจ้ะ
บ่ได้บอกว่าขี้ไล่ได้บ่ขี้ไล่มันก็บ่แม่นแล้วเนาะ
เอ้า ยังบ่ได้มีไผเว้าว่าขี้ร้าย
บ่บ่เสียงนี่แหละงาม
เฮาแฮงงามแล้วคันว่าบ่เชียงว่างาม
อ่าเพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าต่อออกมาแบบนี้แหละมันมันยึดกับเพื่อนไงแต่มันก็สิแน่นอีกแน่นหนาอีก
เด้อ แบบ แบบว่ามันเป็นดีไซน์แบบจังไดเนาะ <laughs> เป็นกว้างๆออกใช่เป็นรักมักใหญ่
แม่น มันก็ได้เบิ่งแบบว่าเออ มีราศีเพิ่มไปอีก
<laughs> มันเป็น มันเป็นคือเฮือนแน่นะ
อืม
แต่กี้แต่กี้เบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งไปเบิ่งมาคือเทียงนาน่ะ
แม่นแต่ก่อนกับเบิ่งไปกะเถียงหน้ากับแม่นเฮือนกับแม่น
โดย
บัดนี้เฮามาต่อตัวนี้บัดนี้เนาะมันก็เลยเบิ่งคือเฮือนแบบโดยตรงเลยบัด
ต่อออกมาเลย มันก็ โดย
อันสีนั้นยังลายอยู่บ่
โดยยังลายยัง
อืม มีแต่ว่าคันว่าสียังลายก็ หลังจากเพิ่นแล้วแล้วก็ ลงสีขาวด้วยก็ได้
โดย
เนาะเอาใส่เบิดเดี๋ยวมันสีแข็งเดี๋ยวสีเสีย เอาเฮ็ดไปนะ เอาใส่ช่วงเวลาลูกนอน
โดย
<laughs>
ลูกก็อยากนอน
อยากนอนนะบ่บาดนี่
เพิ่นยังบ่ทันได้นอนเลยเพิ่นอยากืนอน
อ ม อ่ะเนาะคนละ ไล่ต่อลงมาพี่แบบนี้พี่น้องเอ้ยมันจบ อืม
ช่างช่างผ้าก็เป็นช่างใหญ่ได้นี่นะ
เนาะ
ช่างน้อยได้
<laughs>
ช่างใหญ่เพื่อร่วมพุ่น ช่างจะเป็นไอ้น้องเอ้ย จะเป็นทุกอย่างเฮ็ดไป
อ่ะเดี๋ยวให้ทางอันอ้ายเพิ่นไล่ตัวนี้จบก่อนนะพี่น้องให้เพิ่นลงมาบาดนี้เนาะ มาบาดนี้เดือนนี้อ่าหน่อยหนึงเนาะ
จ้าจ้า
อ่า
เดี๋ยวน้อยหนึ่งบ่อาย
หน่อยหนึง อ่าเนาะขึ้นเข้าไปเพื่อกันล้มกันอย่างมาแห้งกับใครแน่ พอเน่นพอนาแน่ อ่า
พอเนาะ
อ่าโอเคแล้วหันกัน
งานแล้วนะบ้านนี้
ได้แล้วหันกัน
ลงไปกัน
อืม
เนาะ
อืมบานคอยเด้อ
นี่นี่นี่ตัวนั้นนี่ สองอันเลย
<laughs>
ขอนตีมีแต่ช่องอันหนึ่งก็ให้ถามหาขอนตีกัน
อะไรจะลงได้นี่ มานี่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 เจ้านี่ ต้องลงแล้วนะ
คอยเด้อ ไม่ไรสิหลุด
บ่
หลุดบ่
มันบุรุษดอก
เอิด โอ้อ่าใช่
มันก็ต้องเบา
เนาะ เนยเนย
อันโตนใจหมักยกก็บ่ได้เบาแล้ว
อ่ะเรียบร้อยเนาะมีแต่ว่าอยู่ในระหว่างขั้นตอนทั้งล่างพี่บัดนี้เนาะเนาะ
แม่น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 
อืมขั้นตอนระหว่างอันข้างล่างพี่กะ มือนี่แม่นกอเนาะ กอน่ะแม่นโบกเทเลย
เลย
อืมกะแล้วจังมือไอ
โอ้ยมื่นกันแล้วยังมือใช้ประตู
อ๋อมือมือแม่นติดประตูแม่นจบเลยปิดจ็อบเลยเนาะ
ติดประตูเลยใส่อันนั้นเลยกลับมันเลยแล้วเลย
โดยโดย ฮะจังไดก็เบิ่งพึ่งพาได้ได้เนาะอันใดมันดีมันงามอันใดมันบ่งามก็ อันน่ะเบิ่งให้เฮา
แม่นแม่น
เนาะอ่าบ่แม่นว่าสิมันเบี้ยวมันคดกับปล่อยไป
<laughs>
อ่าไปซั่นมันก็บ่ปานใดเนาะอ่า อันนี้ก็เอาความงามความแข็งแกร่งมาก่อน
ถือว่าคอยยังคอยยังอยู่ยังเฮ็ดยังเฮ็ดงานอยู่นี่ถือว่าคอยรับผิดชอบเบิดนะ
อืม
ก็มัน
คืออันจุฬาอ่านมาเฮ็ดงานอยู่ในบ้านนี่แม่นเกือบแม่นบ่เดินบ่
แม่นมาเลย
อ๋อ โอเคจ้ะดู
<laughs> วันเพรียวเขาดอกเป็นช่างหลายคนอยู่เป็นช่าง
อื ม
<laughs> ผู้ใดก็เฮ็ดบ่ดอก
เดี๋ยวๆแต่ชาเดียวอันเฮาสิกลับบ้านก่อนนะบัดนี้มีแต่ว่าหลังจากพุ่นแล้วอีกหลายมื้ออยู่เฮาสิขึ้นมาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะมีแต่ว่าเฮาสิมอบ อ่าเงินให้จ่ายค่าเฮ็ดนี่แหละเนาะ
จ้าจ้า
อ่า เดี๋ยวว่าบืนแล้วแล้ว ถ่าอย่างนี้นะเนาะมันก็อีกนึงเฮาสิจ่ายให้เลย เนาะรายละเอียดเพิ่มเติมจังได๋ทางสาวลำเพ็ญเพิ่นก็ถ่ายรูปมาส่งมาให้เฮาเบิ่งอยู่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาทางสาวลำเพ็ญพุ่นแหละ เฮาสิมอบเงินให้ทางสาวลำเพ็ญก็จะได้เดินทาง <laughs> อ่าพอดีแล้วห้าโมงปลายเลยเนาะอ่าพักผ่อนเก็บเครื่องอุปกรณ์บืนจากมาให้ต่อเนาะ
แม่นแม่น
หาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอีกได้เนาะ
นี่เขานุ่งน้ำอีก
อยู่ให้กินอีก
เมียก็พูน ไปดำนาเขา
น้ำนาจ้างบ่
รับจ้าง
โอ้
วันละแสน
วันละแสนกีบเนาะ
กับแก้ขึ้นตลอด <laughs> ญาติคนเด้
<laughs> เลยเลย อ่ะยับเข้ามาใกล้ๆพี่นะช่างพี่เนาะจังอบอุ่นในห้องก็อดเอาแป๊บนึงได้เงินอยู่ดอกบาทนี่
มาอยู่มาอยู่กับเมียเขาเอง
<laughs> อ่านอนเนาะคนน้อย
น้องนี่น้องน้องสาว
โอ้พี่น้อย
เออน้องนุ่งในบ้านนี่แหละ
อืม
หยอกกัน
เลยเลย ไปซาบานี มอบเงินให้ทางสาวลำเพ็ญอันน่ะมอบให้ทางช่างก่อนเนาะ อ่าจำนวน สี่ล้านกีบพี่น้อย อ่ารวมกับตัวทางที่อันเพิ่นขุดดุมให้ก่อนหน้าเนาะ อันก็อีกช่างหนึ่งแต่เพิ่นยกเลิกแล้วอันนั้นก็อีกล้านหนึ่งเท่ากับ อ่าในการเวทเซ็ตต่อเติมในครั้งนี้นั่น ห้าล้านรวมหมดแล้วกันเนาะ
โดย
แต่ว่าทางอีกสร้างงานนี่เป็นเอานำสี่ล้าน พี่น้อย นี่เลยอ่ะสาวลำเพ็ญครับเอาเด้อเนาะเดี๋ยวจังขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่น
โดย
เนาะ มา อ่าโอเคพี่น้อยอ่ะมอบให้ทางช่างพอแล้วครับเอาเด้อช่างเด้อ
เด้อ
จะ
อ่ะ
อืม
ก็ขอบใจอยู่ดีมีแหง
เนาะ บ่นับเบิ่งก่อนบ่ไอ้
นับมึงแฮะ
บ่รับก็ได้นะ
บ่นับก็ได้บ่
บ่บ่รับก็ได้
เอออาจจะเชื่อใจเขาก็ได้จ้ะเพราะว่าเขา
ก็เชื่อใจอยู่แล้ว
เขาเช็คมาแล้ว <laughs> เลยเลย
จะจะบ่รับ เพราะว่า คนใหญ่ใจดีถือว่าเขาบ่บ่หลอกบ่ลวงเขา
โดย
นานๆมาเป็นเขาเชื่อบริสุทธิ์อยู่แล้วเขาก็เชื่อมัน
แม่น การสื่อสัตย์วาจาต้องมาก่อนอยู่แล้ว
แม่นแม่น
เนาะในการสื่อถือ
จ้าจ้า
อ่านับถือ เนาะอ่ะขอมุกขอบใจทางง่ายได้หลายเด้อเนาะที่มันเนี้ย
จ้าจ้าอยู่ดีไหม
ถือว่างานก็รวดเร็ว
นะจ้า
แป๊บเดียวไปเนาะเว้ยหากเฮ็ดสามมื้อนี้มันบ่
สามมื้อนี้
สามมื้อนี้เนาะสี่มื้อแม่น
สี่มื้อ
หาหามื้อเนาะ
ถือว่าห้ามื้อนะกำหนดนะ
หามื้อแม่นหามื้อมื้อที่ห้านี่แม่นบ่เต็มคาราเบลปานใดเนาะ
จ้าจ้า
สามในตอนเช้าก็แม่นจบเลย
ตอนเช้าจบ บางทีก็ตอนเที่ยงกันแล้ว
อ่า
นั่นนะเป็นนะ
เลยเลยฮะจังใดก็ ฝากหน่อยได้เด้ออะไรมันบ่ดีมางามกะ อ่าเบิ่งให้เฮาแน่เนาะเพราะว่าหลังนั้นเฮาจะขึ้นมาอีกรอบหนึง
จ้าจ้า นั่นเลย
เลยเลยเลยอ่ะขอมกขอบใจหลายๆหน่อยเนาะ
ขอบใจหลายๆ
เออ
เลยเลย
ให้อยู่ดีมีแหง
อืม
ผู้สนับสนุนคือกัน
เด้อ
เลย
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยที่ต่อไป ให้อายุมันคนยืนอีกให้ หาเงินให้ได้เงินหาคำให้ได้คำ
โดยครับ
ให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงเฮ็ดหยังก็คือว่าและให้มีแต่คนนับถือทางโลกทางประเทศนะเอาก็ขอบใจหลายๆ
โดย โดยเจ้าเนาะ ไปบัดนี้มาต่อครั้งสาวลำเพ็ญบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เด้อ
ทางน้องวันใหม่กะ นอนเนาะเดี๋ยวอะคอยเด้อเดี๋ยวเพิ่นสิตื่นเนาะ อ่ะมีแต่ว่าสุดท้ายถ้าชุดนี้เนาะบ่ใช่สิได้ขออนุญาตตัวเดินทางก็มีแต่ว่า
ได้
แต่แต่ต้นต้นจบพุ่นแหละเนาะในการต่อเติมน่าจะโอเคแล้วบัดนี้เนาะ
ได้
อ่ามีจังไดก็ทางสาวลำเพ็ญก็ส่งรูปในงานให้ทางบ่เชียงเบิ่งตลอดพี่น้องเอ้ยถือว่างานก็โอเค
ได้ ได้
เนาะอ่ามีแต่ว่าให้ทางสาวลำเพ็ญเนาะตั้งมุกตั้งใจ
ได้
อาณาฝากขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นเด้อบัดนี้
ได้
อ่าทางแม่พลเนาะอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์และภายในครอบครัวของแม่เพิ่น ที่ได้อ่าซอยในครั้งนี้เด้อเนาะ
ได้ ได้
เด้อเด้ออ่ะเนาะ
โดยขอบใจหลายเด้อแม่เด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ทานมื้อเช้าให้ได้ข้าวมื้อแลงเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อแบนมือมาให้ได้แก้วมณีโชคโชคหาอย่ามาพานมันหาอย่ามาเบียดเด้อขี้เดียดจังไรอีหยังก็ให้พ้นผ่านไปให้มันหมดเด้อสาธุสายบุญทุก คนเลยแหละเด้อ
โดยอ่ะบัดนี้ใช้สุดท้ายก็ใช้คำคม เอาสัญญาเด้อเนาะ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาบ่เด้
เป็นสัญญาแล้วเนาะ
อืม
สัญญาต้องเป็นสัญญาอีกแล้ว
อ่า
เอ๊ะ
อ้าวบาทนี้เนาะ ได้อยู่บ่บาทนี้
เจ้าก็อีกแหละ
เออ เอาเอาจักน้อยหนึงก็ได้เนาะเกี่ยวกับมันต่อเติมบ้านชาตินี่แหละเนาะเป็นคำกรก็ได้หรือว่าบ่เป็นคำคมก็ได้เนาะคำกรเกี่ยวกับ
เออ
แหม่
เด้
เงิน
อ่าที่ชนที่เช่านี่ก็ได้หรือทางผู้ใหญ่ใจดี
มันบ่บ่เตียงบ่ให้กินนี่บ่ตนี้บ่เพิ่นห้าสิบพันนี่บ่
อืมเลยอ่ะได้อยู่บ่
โด ย
<laughs> เอาบาทนี่พี่น้อยคันบ่ได้แล้วก็ย่าได้เนาะ
ห้อง ห้องน้ำอยู่กลางเพื่อนครัวอืมยามลูกสัวพอสิได้ปิดเพื่อนครัวนอนอยู่ใน
โอ้ พี่น้องเอ้ยได้แล้ว
บ่ได้แล้วเนาะ
โง่คือคือแบบนี้เนาะอันนี้เกี่ยวกับที่ส้นที่เชาเฮือนครัวเลยอันนี้เนาะ
แม่นๆ
เด้อ
อืมตรงเป๊ะๆเลยนี่เนาะ
เฮ็ดเป๊ะเลย
อื
บ่ได้ผิด
ม โดยโดยอ่า
ถ้าผิดแก้มาอีก
ปักเลยเนาะ
ตักเลย
พี่น้องเอ้ย เอาอีกช็อตเอาอีกบาทหนึ่งได้ปะบอลดังเนี่ย
ไม่ ห้องน้ำอยู่ใกล้อยู่กับเพื่อนครัวยามลูกสัวพอได้ขังตัวเองไว้อยู่ในนั้น
เออเลยเลยเลยอ่ะโอเคใช่พี่น้องเอ้ย
ได้
เนาะเอาบ่เสียงกลับก็ได้บาทนี้เด้อ
ได้สบายดี
อ่าประมาณพุ่นแหละจังว่ากันเนาะแต่
โชคดีมี
ขึ้นมาอีกรอบหน้าจังเข้ามาเยี่ยมมายามมาอัปเดตเบิ่งบาทนี้เด้อ
ได้ ได้
โดยโดยโดยอ่ะสบายดีเนาะ
ได้ ได้ได้สบายด
เออโดยโดยีอ่ะสบายดีได้เด้อ
ดีมีแฮง งัด การมัน
นะบาทนี้พี่น้องเนาะป้าโธ่สังกะสีเหลืออยู่สามแผ่นพี่น้อง อ่าอุปกรณ์ในการต่อเติมและกระทั่งไม้เส้นเนาะไม้สี่แปดก็ยังเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าเส้น อันนี้เก็บไว้ก่อนพี่น้อยเพื่อ
เอาไปสิบเซนเนาะ
อ่าในการต่อเติมข้างหน้าเนาะในใช้งานแน่นอนพี่น้อยฮะนี่แหละพี่น้องรูปร่างหลังจากขึ้นอันนา หลังคาเสร็จพี่น้อย อ่ามีแต่ว่าในระหว่างขั้นตอนต่อไปก็อ้ายเพิ่นจะก่อโชนนี่แล้วก็โบกแล้วก็ติดตั้งทางหอนา ห้องน้ำ เนาะอีกประมาณอีกสองมื้อก็น่าจะเสร็จสิ้นบัดนี้พี่น้อย อ่าบ่เสียงก็ พุ่นแหละหลังจากนั้นพุ่นแหละจะขึ้นมาใหม่อีกพี่น้อยมื้อนี้ก็สิได้เดินทางกลับก่อนได้บัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าเด้อพี่น้อยคำมือตื่นตาหกโมงแล้วพี่น้อยยังอยู่
โมงแล้วเนาะ
บ้านนาโพคำอยู่ อ่าเมืองพีนอยู่พี่น้อยจักสิฮอดจักโมงแล้วฮอดบ้านกันเนาะ นี่แต่ว่าภาพผลบ่ตกพี่น้อยอืม ฮะสำหรับคลิปนี้พี่น้องบ่เสียงพี่น้อยก็ ต้องขอบบุญขอบคุณทางแม่พ้นเด้อพี่น้องอยู่ทางสวิตเซอร์แลนด์พี่น้อยที่อ่าได้วางใจให้บ่เสียงนี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องตั้งแต่ต้นต้นจบพุ่นละพี่น้องเนาะ
เออเดี๋ยวก็เก็บหมดเอาน้ำ
ค่ะสำหรับทางบ่เสียงก็ขอให้ทางแม่และภายในครอบครัวของทางเพิ่นเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเนาะ อ่าแม่ทานมาให้สำนี้ก็ขอให้กลับไปหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะให้มีแต่สุขกายสบายใจทำการทำงานกับธุรกิจก็ขอให้ราบรื่นตลอดปีและตลอดไปพี่น้องเอ้ย อ่าจังไดก็บ่เสียงพี่น้องสิได้ลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันไปเบิดสุขุสุคนแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะลากับภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ย บ้านเฮือนซานของสาวลำเพ็ญนี่แหละพี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดี อ่ะอีกรอบหนึ่งเด้อกลับก่อนเด้อ
โดยสวัสดี
อ้าวเนาะอ้าวเป็นไม้เป็นตอกกันนี่แหละเนาะ อ่าเก็บเมียนใส่ซอยวันนี้พูดละไปพี่น้อยไปแล้ว